สวัสดีค่ะ ทุกคนมื้อนี้พามาแวะเยี่ยมชมงัว เพิ่นเด้อค่ะ งามงามก็เลยขอมาถ่ายคลิปเพิ่นนะคะ มื้อนี้มามาแวะเยี่ยมหนุนี่นะคะนี่คนหูจักกันอยู่อยู่บ้าน เพิ่นเลี้ยงเพิ่นเลี้ยงฟาร์มงัวไว้หลายโตมากเลย แม่นบ่หนุ ครับ ครับอ่า งัวเพิ่นโอ้เบิ่งเด้อค่ะงาม มาแวะเยี่ยมชมงัวเพิ่น งัวแม่ลูก เพิ่นกำลัง กินยงกินยาอยู่ค่ะ กินยาปะคะลูก
มันไม่ได้
เพิ่นเพิ่นกำลังเห็นหัวอยู่ค่ะ
มันไม่ได้มาทำ
งัวเพิ่นมีแต่โตงามๆเอาบ่
มันไม่ได้มาหาเรา มันกินหญ้าอยู่ ก็ดูมันสิหิวอึดอยากขนาดนั้น
มาเฮ็ดคอนเทนต์อยู่อย่าปากอย่าปากลูก
เอาเห่าเลย
สำหรับคลิปนี้ก็ จะจบแล้วจ้า ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งค่ะ มาเบิ่งมาชม งัว เพิ่นด้วยค่ะ สวยมากค่ะ ขับรถ คนบ้านเดียวกันนะคะ เพิ่นเลี้ยงฟาร์มงัวไว้ก็ธรรมชาติเนาะ เพิ่นก็อ้อมสวนอยู่ค่ะ จบคลิปแล้วจ้า